ครับเริ่มครับ
ครับ ผมร้อยตำรวจเอกเทิดศักดิ์สุขโคตรครับ ตำแหน่งปัจจุบันยังเป็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างอบรมหลักสูตรสืบสวนคดีอาญาที่วิทยาลัยการตำรวจครับ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เข้าหลักสูตรพลังชีวิตพลังจิตใต้สำนึกเป็นไงบ้างฮะ
จุดเริ่มต้นของการมาหลักสูตรนี้คือ เพื่อนชวนมา
ครับ อืมอืม
ผมก็ไม่คาดคิดว่าผมจะได้อะไรมากมาย
อืม
เบื้องต้นผมเคยศึกษาเคยอ่านหนังสือเคยศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรมาบ้าง
ครับ
ส่วนหนึ่งครับ ผมก็ไม่ได้คาดคิดว่าผมจะได้อะไรมากมายจริงๆวันนี้
แล้วได้ไหมวันนี้
ผมก็มาเพราะเพื่อนชวนให้มา
ครับ
แต่พอมา แล้วปรากฏว่าด้วย ศิลปะการถ่ายทอดของอาจารย์
ครับ
ด้วยรูปแบบการถ่ายทอดที่มันคลิกพอดี ผมต้องใช้คำพูดว่ามันโดน
อืม
มันเข้าถึงนะครับ
ครับ
มันเข้าถึงแล้วทำให้เราสัมผัสได้ว่านี่คือความหมายที่แท้จริงที่มันอธิบาย ก็ลำบากพอสมควร ผมก็อยากจะนำรูปแบบการถ่ายทอดของอาจารย์ไปถ่ายทอดให้กับบุคคลข้างเคียงของผมเช่นเดียวกัน
ยินดีฮะ ครับ
ให้รับรู้ในมุมมอง ทัศนคติแบบนี้ครับ
ครับ
ผมอ่านหนังสือก็มากพอสมควร แต่ผมไม่สามารถถ่ายทอดได้แบบอาจารย์
อืมอืม ครับ
ผมต้องขอบคุณเพื่อนที่ ชักนำผมมาในวันนี้ครับขอบคุณ
คุ้มเลยใช่ไหมขอบคุณมากอยากจะบอกใครที่แบบลังเล
อาจารย์มากครับ
<coughs> ถูกเพื่อนชวนแล้วลังเลจะเข้าหลักสูตรนี้ดีไม่เข้าดีอยากจะบอก
ถ้าอย่างนั้นก็คิดเหมือนผมก็ได้
ครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็ลองดูแล้วกัน ก็ลองมาครับ ลองไม่เสียหาย
เดี๋ยวก็รู้เองเนาะ
เดี๋ยวก็รู้เอง ไม่ตาย
ขอบคุณมากยังมีชีวิตอยู่ฮะขอบคุณมากฮะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอด
ครับ ยังมีชีวิตอยู่ครับ อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกนิยมกาเซ็งครับเป็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลครับอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับ
แล้ววันนี้มีโอกาสได้เข้าหลักสูตรได้ยังไงฮะ
วันนี้ก็ผมความจริงแล้วผมศึกษาเรื่องพลังจิตใต้สำนึกมาระยะหนึ่งแล้วครับแล้วก็ได้ศึกษาทั้งการ
ครับ
จากการอ่านหนังสือแล้วก็จากการดูคลิปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมาก
อืมอืมอืม
วันนี้ก็เลย เป็นโอกาสที่ดีพอไปเปิดหน้าอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็เห็นว่ามันมีหลักสูตรนี้ในกรุงเทพแล้วระหว่างผมมาอบรมอยู่พอดีก็เห็นว่ามันใกล้ก็เลยมา
ครับ หมาดๆเลย
ครับมันมาเลยครับ
นะ เมื่อวานแล้วก็อบรมวันนี้เลย
ครับใช่ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้เข้า
คือความจริงผมไม่คาดคิดว่าจะได้อะไรเยอะเพราะว่าคอร์สอาจารย์เนี่ยเป็นคอร์สที่ราคาถูกแล้วก็ผมมองว่า
อืมอืม
คอร์สอื่นเนี่ยมันมีราคาแพงกว่านี้มีอะไรต่างๆเยอะเขาน่าจะให้อะไรได้เยอะกว่าแต่พอมาสัมผัสจริงๆแค่เครื่องเวลาแค่ครึ่งวันมันเปลี่ยนโลกทัศน์ผมไปเลยนะเปลี่ยนทัศนคติในการมองเรื่องนี้แล้วก็ด้วยความที่อาจจะเป็นว่าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายในการมาเรียนเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายแล้วก็มี
ครับ ครับ ครับ
มีจุดที่เราจะก้าวต่อว่าถ้าเรามาแล้วเราคาดหวังอะไรไว้แล้วพอมาแล้วมันตอบโจทย์ได้ทั้งหมดถึงแม้ว่าอาจารย์จะเวลาพูดในห้องเนี่ยไม่ได้เจาะว่าเนี่ยผมจะได้อย่างนี้นะอย่างนี้แต่ว่าคำตอบที่อาจารย์ตอบมาหรือสอนเนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์ของทุกๆคนที่แต่ละคนมาโจทย์ต่างกันก็ได้ครับ
อืม ครับแล้ววันนี้ชวนเพื่อนมาด้วยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของคนที่ชวนเพื่อนมา
ครับ ครับ คือ ผมคิดว่า ทุกๆศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ อนุบาลจนถึงปริญญาตรีจนผมเนี่ยจบปริญญาโทแล้วเนี่ย
อืม
มันมีเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแล้วถ้าหากว่าสิ่งที่เราได้รับรู้แล้วมันสามารถนำมาพัฒนาตัวเราเองได้โดยที่เราไม่ได้สูญเสียอะไรผมคิดว่ามันก็ควรที่จะแลกและทีนี้ถ้าหากว่า
ครับ
อาจารย์เนี่ยมีศิลปะในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ผ่านเวทีโดยเฉพาะการเป็นคนทำงานแบบจิตอาสาแล้วพอเราเข้ามาเนี่ยเราสัมผัสถึงความอบอุ่นในการถ่ายทอดมันเรียบแล้วก็มันง่ายมันไม่ต้องใช้วิชาการมากแล้วมันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วซึมซับแล้วจำเป็นภาพไปได้เลยผมจบจากคอร์สนี้ไปผมก็เวลาจะเจอเรื่องอะไรที่ประสบกับในชีวิตเนี่ยผมก็สามารถจะนึกถึงเหตุการณ์แบบนี้แล้วนำไปใช้ได้เลยครับ
ครับ คุ้มเลยนะ
ครับก็จำไว้แค่สามอย่างครับอย่างแรกก็คือทำให้มันซ้ำบ่อยๆอย่างที่สองก็คือจินตนาการในเรื่องนั้นแล้วก็อย่างที่สามก็คือ
และ ครับ ครับ ผ่อนคลายเนาะ
ผ่อนคลายครับครับสบายๆครับ
สบายสบาย เยี่ยมมากนะฮะอยากจะบอกคนที่ลังเลยังไงดีฮะว่าจะเข้าดีหลักสูตรนี้
ครับ
ไม่เข้าดียังไงจะบอกเขาเลย
สำหรับคนที่ ลังเลนะครับผมคิดว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้าหากว่าความฝันของคุณเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยแสนบาทล้านบาทคุณก็ยอมที่จะซื้อมันถ้าหากว่า คุณฝันแล้วมันใหญ่ยิ่งกว่านั้นฝันให้ไกลไปให้ถึงแต่ถ้าหากว่ามันไม่ไปไม่ถึงมันก็ยังดีกว่าที่เราก้าวอยู่กับที่อย่างไรก็ตามผมมองว่าการพัฒนาตัวเองมันเป็นสิ่งที่ต้องทำแบบไร้ขีดจำกัดและถ้าหากว่าเราก้ามพ้นการตัดสินใจของตัวเองได้เนี่ย เราเป็นคนหนึ่งที่ต้องประสบความสำเร็จได้แน่ครับ
เนาะมาลองดูด้วยตัวเองเนาะ
ครับต้องมาลองดูด้วยตัวเองครับเข้ามาเลยครับขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งคิดไปเอง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ